ช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยนะคะ เป็นหน้ามะม่วง เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยเราจะพลาดข้าวเหนียวมะม่วงไม่ได้เลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสบายจัง Station เราไปซื้อข้าวเหนียวมูนสำหรับกินกับมะม่วงดีกว่าค่ะ ที่อำเภอบ้านแพ้วเนี่ยจะมีร้านข้าวเหนียวมะม่วงดังอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้านปราณีข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ซึ่งร้านของเขาเนี่ยข้าวเหนียวที่เขามูนด้วยกะทิเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็เขาจะมีขายตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ อุ้ยขายวันละกี่โลคะเนี่ยช่วงเนี้ย
ขายเรื่อยไป ไม่เคยรู้เลย
<laughs>
ลูก
น่าจะขายดีเนาะน่าจะถึง
เป็นเป็นคนขายอย่างเดียวลูกเป็นคนทำส่งมาส่งมา
หน้ามะม่วงน่าจะขายดีมาก ตอนงานวันละสี่น่าจะขายดี อันนี้อันนี้ตรงนู้นก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
พี่น้องกันไม่เหมือนกัน
เออนั่นตรงทีก็ปกติไปซื้อตรงนั้น
ร้านนี้นะคะเขาจะมีพี่น้องกันก็คือปราณีกับปรานอมนะคะ เขาก็จะขายข้าวเหนียวมูนกะทินี่แหละสำหรับกินกับข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ก็เป็นร้านที่มีชื่อของบ้านแพ้วละค่ะ ข้าวเหนียวที่ใช้นึ่งนะคะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวเกรด เอ คือคุณภาพดีมาก ส่วนมะพร้าวนี่ก็จะเป็นมะพร้าวที่อยู่ในพื้นที่ของบ้านแพ้วเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยของมันก็จะเป็นของสดนะคะ แล้วการนึ่งของเขา การนึ่งข้าวเหนียวของเขาเนี่ยเขาจะนึ่งทั้งวันเลย ก็คือคนขายก็ขายไปนะคะ พอใกล้จะหมดนะคะ เขาก็จะมีกล้องอะ กล้องวงจรปิดดูว่า เออ ข้าวเหนียวใกล้จะหมดแล้ว เขาก็จะนึ่งใหม่ แล้วก็มูนกะทิเอามาส่งที่ร้าน ก็ถือว่าทันสมัยมากๆเลยล่ะค่ะ ราคาข้าวเหนียวมูนนะคะ จะอยู่ที่โลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ถ้าเขาแบ่งขายใส่ถุงละครึ่งโล แล้วก็จะมีกะทิแล้วก็ถั่วเขียวคั่วให้ด้วยนะคะ ซึ่งเวลาเรากินเนี่ยมันจะอร่อยมาก เพราะข้าวเหนียวมันจะไม่เละ ข้าวเหนียวก็ยังเป็นเม็ดนะคะ นุ่มพอดีเลย แล้วก็จะมีรสเค็มๆของกะทิ แล้วก็รสกรุบๆของถั่วเขียวคั่วค่ะ แล้วก็จะมาผสมกับความหวานหอมของมะม่วงค่ะ โดยเฉพาะมะม่วงอกร่อง ช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นช่วงของมะม่วงปีก็คือเป็นธรรมชาติของเขาแหละที่จะออกในช่วงนี้ แต่จริงๆก็มีมะม่วงเนี่ยขายกันทั้งปีละค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะต้องใช้กรรมวิธีพิเศษที่จะให้มีมะม่วงเนี่ยออกมาขายตลอดทั้งปีค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะ นอกจากข้าวเหนียวเขาจะเด่นแล้วเนี่ย มะม่วงเขาก็มีคุณภาพเช่นกันค่ะ ก็จะเป็นมะม่วงในพื้นที่ของอำเภอบ้านแพ้วน่ะ มีทั้งมะม่วงอกร่องและมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าค่ะ
ร่องเหมือนกันใช่ไหม
อกร่องสี่กองนี้
เอาเอาอกร่องมันจะหวานกว่าไหม
มันหวานหอมอร่อย
แล้วตรงนู้นอะไรเหรอคะน้ำน้ำดอกไม้เหรอคะ
ตรงนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ราคาของมะม่วงอกร่องเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เจ็ดสิบ บาท หกสิบ บาท ห้าสิบ บาท ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของมะม่วงค่ะ ความแตกต่างของมะม่วงอกร่องกับมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ คือมะม่วงอกร่องเนี่ยมันจะเป็นมะม่วงที่ ลูกเล็กกว่าน้ำดอกไม้นะคะ แล้วก็เขาจะมีรสหวาน หวานเหมือนกับหวานเจี๊ยบอะไรทำนองนั้นเลย แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ เป็นกลิ่นเฉพาะของมะม่วงอกร่องเลยล่ะค่ะ ส่วนน้ำดอกไม้เนี่ยก็จะเป็นมะม่วงที่มีลูกใหญ่เนื้อเยอะ แล้วก็มีรสหวานเหมือนกัน แต่รสหวานเนี่ยจะออกไปคนละแนว คือจะไม่ได้ออกเป็นแนวหวานหวานเจี๊ยบอ่ะ จะไม่ได้ออกแบบนั้นนะคะ แต่ก็เป็นมะม่วงที่เรียกว่ากินกับข้าวเหนียวได้ดีเลยล่ะค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างนะคะ และหวังว่าจะทำให้คนไกลบ้านที่อยู่ในต่างประเทศหลายๆคนนะคะ หายคิดถึงเมืองไทยไปได้บ้างค่ะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพ ช่วงนี้เดือนเมษายนใกล้สงกรานต์ แต่อากาศบางวันหนาวจริงๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ